วราวุธนำทีมผู้บริหารลงพื้นที่จุฬาศึกษากิจกรรมต่อยอดสู่สังคมคาร์บอนต่ำลดผลกระทบต่อกลุ่มเปราะบาง นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือรมวพม.พร้อมด้วยนายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือปลัดพม.และคณะผู้บริหารกระทรวงพม.ร่วมกิจกรรมติดตามและศึกษารูปแบบการใช้ชีวิตของชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อต่อยอดไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุพจน์ เตชะวรสินกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำเยี่ยมชมกิจกรรม ณ ตลาดนัดศาลาพระเกี้ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายวราวุธกล่าวว่า คาร์บอนฟุตปรินท์หรือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้น สะท้อนให้เห็นว่าเราใช้วัตถุดิบต่างๆ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมา แล้วท้ายที่สุดผลกระทบที่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้นกับมนุษย์ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่กระทรวงพม.ดูแลไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนพิการหรือเด็ก เวลามีปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้น ก็จะกระทบกับพวกเขาเหล่านี้ การดูแลผู้สูงอายุ หรือถ้าหากว่ามีขยะบนพื้นแล้วคนพิการเข็นรถเข็นมา หรือว่าคนตาบอดเดินมา ย่อมกระทบกับชีวิตทุกคน ดังนั้นการกำจัดคาร์บอนฟุตปรินท์กำจัดไม่ได้ เพราะว่าตราบใดที่ยังมีสิ่งชีวิตอยู่ มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิต เราซึ่งเกิดมาจากคาร์บอนทั้งนั้น สิ่งที่ทำได้ที่สุดคือการลดปริมาณขยะ และหาวิธีของเราเพื่อที่จะผลกระทบทั้งหมด ไม่ลำบากกระทรวงพม.เพราะการที่เราดูแลพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบาง เป็นสิ่งที่หนักหนาสาหัสมาก จำนวนอาสาสมัคร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพม.เราต้องใช้ทั่วประเทศ ซึ่งขณะนี้เรามีอยู่ สามแสนสามหมื่น กว่าคน ซึ่งถ้าเทียบกับจำนวนชุมชน หรือเคสที่เกิดขึ้น ถือว่ายังน้อยอยู่ ดังนั้นถ้าหากเราช่วยกันรักษาปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์ของเรากำจัดปริมาณขยะบางอย่าง เราก็สามารถที่จะช่วยกันได้ทุกคน